สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรา เล่นเกม จ้า จะมาเล่นให้ดู ก็ ไปกันเถอะโอ้ แล้วแต่อันนี้เล่นบน พี ซี นะครับ เล่นบน เล่นบน พี ซี นะครับทุกคน ใช้คอมเล่นนะคะ เกมนะ โอ้ นั่นเลยนะคะ ไม่ได้แบบขนาดนี้นะคะ เล่นบน Intel Celeron นะครับ กับใช้ ยู เอส บี แค่หกร้อย โอ้ my god โอเค โอเค โอ๊ยโอ๊ยชนพี่คุณชนจ้า ตายแล้ว มันชน โอ๊ยคุณต้องขับใหม่ โอ้โห โอเคเราจะเรื่องของเรื่องหมุนหมุน ขับรถก่อนทุกคน โอ้ยเกมเนาะ ฉันว่าฉันเป็นคนขับรถไม่ดี ไม่ใช่โทษเกมนะครับทุกคนใช่ ตัวเองขับรถไม่ดีเลย ตึ๊ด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  โอเคเราจะต้องไปกันข้างหน้าครับ ตายแล้วอ่ะไม่ชนอ่ะ ชนอ่ะพี่จ๋า ชนค่ะ โอ้ย พี่อย่าชนสิ โอเครอบูธใหม่ครับวู้รถจึงเร็วอ่ะทุกคน เลี้ยวเลี้ยวบอกให้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวบอกให้เลี้ยว เลี้ยว ตายขับรถตกเลย โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวเราก็หล่นอีกบอกแล้ว คุณพี่ นี่ก็ไม่ใช่การเล่นในคอมนะครับเล่นเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเพิ่งเล่นเกมนี้ครั้งแรก ไม่เอาเวียศูนย์ เมื่อไหร่จะได้ไปต่อ ลงเลย โอ้ยอย่ารบกวน โอ้ my god ตอบย้ำกันเข้าไป โอ้ภาพอย่างสวยอะ ตายแล้วมันชน โอเค ก็น่าจะติดอันดับหนึ่งนะ เรื่องของเรื่องคือขับไม่เป็น ชีวิต โอ้เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว พี่เลี้ยว ขับรถลองเว ก็พอใช้ได้ ลองเว ขับชน เป็นอะไรก็ไม่รู้ ขับชนอีกแล้ว โอ้ยชนน่ะชน บอกว่าชน โอเค หมุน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  เออ กำลังสนุกเลยมีรถข้างๆเลย เออหมุนกัน พี่หมุนหน่อยหมุนหน่อย มันลองเลยไงพี่ โอเคต้องขับรถถอยหลังเลย จะไปเก็บได้ยังไง โอ้ย โอ้ยหมุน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 มันชนหมดแล้วมันชน ชนทุกอย่าง การทำให้รถเกิดอุบัติเหตุ บอกแล้วอย่าไป เสียสมาธิ จ้า โอเคเออ ตาย ตายแล้ว เราขับรถ ถ้าชีวิตจริงนี่รถพังไปแล้ว ใช่ ลองไว้ เออ โอ้ไม่รู้นะ ว่าขับรถสปอร์ต แต่มันชนทุกอย่าง เกมน่าจะมีระบบ นี่ระบบวาร์ปของเกม อย่างโคลีฟวิด เฮ้ยหล่นตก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 เลี้ยวพี่เลี้ยว เลี้ยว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  เลี้ยว เลี้ยว โอเค ไม่เป็นไรทุกคนเรายังเล่นได้อยู่นะ ชนร้านอีก ตายไปหลายรอบแล้วนะพี่ โอเค หมุนหมุนหมุน อืมยัง หมุน โอเคหมุนค่ะหมุนหมุนบอกให้ จะ ลงไปไป อ้าวหมุน โอ้รถมาเกิดใหม่ ชนทุกอย่างชนแม้กระทั่งเสาไฟฟ้ายานวัดอะไรก็ชนไปหมดค่ะ ชนทุกอย่าง โอ้ my god โอเค นี่ก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ